สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นการอ่านคลิปดวงความรักให้กับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎและก็พิจิกนะคะ เอฟจะกรอกไว้ที่ช่อง description ข้างล่างและความคิดเห็นด้านล่างให้ว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไรนะคะ ไพ่มีผลตั้งแต่วันนี้ที่ทุกท่านดูคลิปเลยไปจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าเอฟจะออกคลิปใหม่มาให้อีกนะคะไพ่มีการเปิดไว้ให้หมดแล้วค่ะไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและอาจจะสลับกันบ้างในตัวตนของคนและคนรักของคนนะคะและหากได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดใส่ใจนะคะถือว่าฟังนิทานสนุกสนุกจากเอฟนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ที่เอฟเห็น เหตุการณ์ในครั้งนี้เอฟประเมินว่ามันน่าจะมีการจบกันไปแล้วห่างกันไปถอยหลังให้กันไปเนื่องจากความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าในฝั่งของเขามี10ดาบฝั่งของคุณมี Death และ10ดาบมี Tower ปรากฏขึ้นมานั่นแสดงว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณและเขาต้องถอยหลังห่างกันไปทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเดี๋ยวเอฟคิดว่าในครั้งนี้เอฟจะขออ่านไพ่แบบสลับกัน ตัวตนของ เขาได้อะไรเอฟขออ่านฝั่งทางนี้เป็นของเขานะคะเพราะเอฟคิดว่าน่าจะต้องอ่านอย่างนั้น เอฟคิดว่าเขาอะ หลังจากที่ได้ลองเขาขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Moon ขึ้นมาเป็นใบแรกนั่นแสดงว่าหลังจากที่ห่างกับคุณไป เขานั้นไม่ได้มีความสุขเลยนะคะคนนี้ไม่ได้มีความสุขไม่ได้รู้สึกถึงความสุขใจเลยแม้ว่าสิ่งที่เขาจะแสดงออกภายนอกจะเป็นการจบกันเดทการจบกันและการที่เขารู้สึกว่ากลับไปเป็นตัวของตัวเองอย่างมากมายเขาอาจจะแสดงอย่างมากมายว่าตัวเองนั้นมีความสุขดีอะไรอย่างนั้นกำลังอยู่กับสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันกำลังทำตามความฝัน7ถ้วยนี้และค่อนข้างที่จะรู้สึกเป็นอิสระไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไร แต่ใจจริงๆแล้วเอฟคิดว่าเขากำลังอธิษฐาน ไพ่ของพระจันทร์ขึ้นมาเขากำลังอธิษฐานเพื่อร้องขอ ให้ได้หวนกลับคืนมาในความรัก อีกครั้งหนึ่งนะคะเขายังรักคุณอยู่นะ และเดทนี้น่ะ การจบนั้น ไม่อาจที่จะทำให้เขาตัดใจออกไปจากคุณได้เลยแม้ว่าสิ่งที่เขาจะแสดงออกนั้นภายนอกจะเป็นความไม่แคร์ความไม่สนใจใยดีความไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรแต่คุณรู้ไหมเขายังอธิษฐานตอนกลางคืนเขายังฝันถึงคุณ7ถ้วยแล้วก็ไพ่พระจันทร์ The Moon กลางค่ำกลางคืนเขายังทวินหาเขายังฝันเขา เอ๊ะมีความรู้สึกว่าในความฝันนั้นเขาพยายามยื้อคุณเอาไว้ด้วยเขาพยายามทุกอย่างเพื่อยื้อคุณเอาไว้แต่ การกระทำในโลกแห่งความจริงเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะในใจเขาได้อะไร คุณรู้ไหมเขาตามมองเฝ้ามองคุณทุกฝีก้าว เด็กถือดาบ เขายังเฝ้ามอง เขายังตามส่อง เขายังตามติดทุกๆการกระทำของคุณ ทุกๆสิ่งที่เป็นคุณ เพราะว่าอะไร Two of Cups เขายังรักคุณมากมายเหลือเกิน คุณยังเป็นคนที่เขารักมากมายเหลือเกิน และในฝันนั้น คุณรู้ไหมในใจเขานั้น เขาเฝ้าอธิษฐานร้องขอหรือแม้แต่ ไม่รู้ว่าเขาไปถึงขั้นกับ บนบานศาลกล่าวหรือเปล่าว่า อยากเหลือเกิน ให้ได้คืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง เขาสามารถทำได้ทุกอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าทำได้ทุกอย่างแบบมาทำอะไรกับคุณ มาพยายามเพื่อคุณหรือมาขอร้องขอโทษคุณนะคะ ทำได้ทุกอย่างหมายถึงว่าเขาเหมือนกับ เขาบนบานว่าเขาจะถวายอะไรเขาให้ได้ทุกอย่าง <laughs> อะไรอย่างนั้นนะคะ เอฟมีความคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าไพ่ของ The High Priestess มันไปออกแนวแบบเล่นไสยศาสตร์ ออกแนวแบบบนบานศาลกล่าว และดูสิว่าเขาบนบานว่าอะไร ทำได้ทุกอย่าง 10 คทา ขอเพียงได้คุณกลับมา ขอเพียงได้กลับเข้ามาและมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้ง เพราะเขายังรักคุณ ยังรักปักใจอยู่กับคุณตลอดไปเลย แล้วมันปรากฏขึ้นในหัวใจ เขารักคุณมากเลยนะ รู้ไหมนะคะ เขายังถวิลหาในความฝัน เขายังฝันถึง เขายังคะนึงหาอยู่เรื่อยไป แม้ว่าสิ่งที่แสดงออกภายนอกนั้น เขาจะดูว่าเหมือนเข้มแข็ง แต่ใจจริงเขาไม่ได้เข้มแข็งเลย ทีนี้ในฝั่งของคุณได้อะไร คุณเป็น The Sun ทำไมคุณถึงรู้สึก เฉิดฉายและมีความสุข อันที่จริงมันก็คงไม่ใช่ถึงขั้นสุขมากมาย สุขล้นอะไรขนาดนั้น แต่คุณเหมือนคุณได้ดึงเอาพลังงานของตัวเองกลับคืนมา หลังจากเคยพยายามในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นผลในแบบที่คุณต้องการ The Sun แล้วก็ Chariot นะคะ มันอาจจะแปลว่าคุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเมื่อออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันมี Devil ปรากฏขึ้น Devil มันมี Devil มันมี10ดาบ อันที่จริงคุณเจ็บปวดตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณเจ็บปวด คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แม้คุณรัก แต่คุณก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยเวลาที่อยู่ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เมื่อคุณออกมา แม้ว่ามันจะทรมาน แม้ว่ามันจะ move on ยาก Chariot คือไพ่ของความมุมานะวิบากน่ะ ฝ่าวิบาก ฝ่าสงครามไปน่ะ มันเหนื่อย มันหนัก และมันยากที่จะไป แต่ก็จะไปดีกว่า เพราะว่าการไปนั้นมันคงศักดิ์ศรีความเป็นตัวฉันเอาไว้ มันทำให้ฉันยังสามารถภาคภูมิใจในตัวฉันเองได้ มันยังสามารถทำให้ฉันมองหน้าตัวเองในกระจกและรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นฉันอยู่ เอฟคิดว่านั่นคือการแสดงออกในสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจของคุณณเวลานี้และคุณเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ได้งั้นนะคะ เด็กถือเหรียญพยายามเริ่มใหม่ พยายามเริ่มใหม่โดยอะไรคุณอาจจะกลับมาย้อนกลับมาคิดว่าอันที่จริงแล้วตัวฉันนี้ต้องการอะไรในการเกิดมาในครั้งนี้ในชาติภพนี้ ฉันควรจะเริ่มริเริ่มหาสิ่งที่ฉันอยากจะทำได้แล้ว ฉันควรจะเฝ้ามองหาสิ่งที่ฉันควรจะเป็นได้แล้วนะ และคุณอาจจะเริ่มกลับไปทำในสิ่งที่คุณเคยใฝ่ฝันว่าจะทำมาเนิ่นนาน เด็กถือเหรียญแล้วก็ก้าวถ้วย ความปรารถนาส่วนลึกในจิตใจของคุณนั้นคืออะไร เอฟคิดว่าคุณจะเริ่มทำมัน เพราะอะไร ในตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าการทำสิ่งนั้นจะช่วยทำให้คุณนั้นปลดปล่อยภาระทางใจที่มีต่อเขาไปได้ เพราะคุณก็รักเขาเช่นเดียวกัน มันอาจจะทำให้คุณหลงลืมและเอาเวลาไปหมกมุ่นกับสิ่งนั้น จนอาจจะทำให้คุณ move on ได้ง่ายๆขึ้น หรืออาจจะทำให้คุณสดใสมากยิ่งขึ้นที่ได้มีอะไรทำนอกจากใช้เวลาว่างไปในการคิดถึงเขาเพียงอย่างเดียวอย่างนั้นนะคะ นั่นแหละ แต่คุณไม่มีทางรู้เลยว่าในอนาคตมันจะนำคุณไปสู่อะไร คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ไพ่ของราชาถือไม้เท้า ผู้ที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จขึ้นมา นี่ราชาถือไม้เท้า สามไม้เท้า อนาคตของคุณคืออะไรคะ สามไม้เท้า อนาคตของคุณคือ Victory ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ความฝันของคุณได้รับผลตอบรับอย่างดีงาม และนี่คือไพ่สามไม้เท้า พ่อค้าส่งสำเภาเรือสำเภาออกไปค้าขายและกำลังรอคอยผลผลิตผลกำไรจากการที่ตัวเองได้ลงทุนทำลงไป แน่นอนว่าอนาคตของคุณนั้นคือความประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ด้วย มือของตัวเอง แต่ว่ามันเป็นไพ่ของภายในใจนะ ในใจของคุณได้เดวิล นั่นแสดงว่าในใจลึกๆคุณยังคำนึงถึงเขาอยู่เสมอมา คุณมีความรู้สึกแปลกๆในใจว่า ไม่ใช่ว่าคุณเจ็บปวดเมื่อนึกถึง แต่มันเป็นความพันผูกอย่างลึกๆภายในใจ ที่ไม่ใช่แบบผิวเผิน คุณอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์มามากมาย แต่ว่า อาจไม่เคยรู้สึกลึกซึ้งดังเช่นคนคนนี้มาก่อนเลยนะคะ มาดูในอนาคตบ้าง ในอนาคตได้อะไร ของเขาได้อะไร อนาคตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ สามไม้เท้าแล้วก็ The Tower โอ้โห The Tower ขึ้นมา เขาจะเปลี่ยนตัวเอง เขาจะไม่ยอมทนอยู่กับความรู้สึกเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว เขาจะรู้สึกว่า แค่ร้องขอมันไม่ได้ผลอีกต่อไป แค่ภาวนานั้นไม่ได้ผลอีกต่อไป แค่บนบานศาลกล่าวนั้นไม่ได้ผล แต่จำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาพยายามสักทีห้าไม้เท้า Fighting เขาจะต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรความรัก เพราะเขาไม่อาจตัดใจ Devil ขึ้นมา คุณไม่อาจที่จะตัดใจ คุณ move on ก็จริง แต่ใจของคุณนั้นไม่ได้หมดรักนะคะ เขาเช่นกัน เขานั้นไม่แม้กระทั่งจะ move on ได้ move on ไม่ได้ด้วยซ้ำนะ ยังติดอยู่ในใจพะวง อยู่กับคุณทั้งในฝันทั้งในโลกแห่งความเป็นจริง ในฝันก็ฝันถึง ในโลกแห่งความจริงก็คะนึงหา ไม่ว่าทำอะไรก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่สม่ำเสมอ และมันทำให้เขารู้สึกว่าเดินหน้าต่อไปไม่ได้ เขารู้สึกติดอยู่ในความคิดของตัวเองว่ามันต้องมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขใช่ไหม มันถึงไม่สามารถที่จะ เอาคุณออกไปจากความคิดนี้ได้ มันต้องมีภารกิจอะไรที่เป็นข้อผูกพันทางจิตใจอยู่ใช่ไหม ที่เรายังแก้ไม่ได้ แก้ไม่เสร็จ หากเราไม่ได้กลับมาหาเธอผู้เป็นที่รักคนนี้ นั่นแหละคือความคิดภายในจิตใจของเขา ยังไงยังไงก็ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้ และเขาจะกลับมาหาคุณผู้เป็นที่รักมากมาย ผู้เป็นโลกทั้งใบแล้ว ณ เวลานี้เขารู้แล้วว่าคุณนั้นกุมหัวใจของเขาเอาไว้ คุณนั้นเป็นโลกทั้งใบของเขา The World The World ปรากฏขึ้นทั้งในฝั่งของเขาและฝั่งของคุณนะคะ มันเป็นความห่างกันไปสักพักนะ และเขารู้ว่าต่อให้เขาห่างไปขนาดไหนภาพของคุณมันก็ยังติดตามเขาไปอยู่ทุกที่ เขาก็ยังเฝ้าคำนึงหาคุณอยู่ทุก เมื่อเชื่อวัน นะคะ นั่นแหละคุณสามารถกุมหัวใจของเขาเอาไว้ คุณกลายเป็นโลกทั้งใบของเขาต่อไปนี้ เป็นคนที่เขาสุดแสนจะรักมากมายเหลือเกินนะคะ ทีนี้มาดูในฝั่งของคุณบ้าง อนาคตของคุณคืออะไร อนาคตของคุณคือ The World Judgment The World Judgment เอฟคิดว่า คุณจะเอาตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดและปลดปล่อยพัฒนาการตัวเองจากความเจ็บปวด แต่ไม่ใช่ว่าตัดใจจากความรักนะ แค่ให้อภัย เมตตา เลิกโกรธ เลิกเกลียด เลิกโทษ เลิก เพ่งเล็ง หาแต่ความผิดในตัวตนของเขา เพราะ อะไร เพราะคุณลองสังเกตและลองคิดดูว่า ยิ่งคุณเพ่งโทษ ยิ่งคนโกรธเกลียด ความร้อนรุ่มมันเกาะกลุ่มอยู่ในหัวใจ คุณก็ไม่เห็นจะมีความสุขขึ้นมาเลย ทีนี้คุณก็จะทำเพียง สิ่งที่คุณต้องทำในอนาคตที่คุณจะเป็น คุณจะปลดปล่อยสภาวะอารมณ์ที่ไม่ดีเหล่านั้นออกไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณไม่มานั่งตั้งข้อแม้แล้วว่าฉันจะรักหรือไม่รักอะไร คือช่างมันเถิด ช่างมันเลย หากความรู้สึกของฉันมันจะเป็นความรักอยู่ ก็ปล่อย ต้องจำเป็นต้องปล่อยให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้น เพราะควบคุมไม่ได้ คนเรานั้นควบคุมหัวใจของตัวเองไม่ได้ เพราะหัวใจไม่ใช่ของเรานะคะ ทีนี้คุณจึงเอาตัวเองออกมาจากเฉพาะแค่ความเจ็บปวดเท่านั้น ปลดปล่อย ความเจ็บปวดออกไป ความเจ็บปวดนั้นเกิดมาจากความคิดเกลียดชัง ความคิดเพ่งเล็ง เพ่งโทษ ความคิด อะไรก็ตามที่มันเป็นการสร้าง ความรู้สึกไม่ดีต่ออีกฝ่ายอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณก็ทำได้สำเร็จ คุณเยียวยาตัวเองได้สำเร็จจากการเป็นสิ่งนั้น โดยไม่จำเป็นจะต้องหมดรัก 9เหรียญ คุณทำสำเร็จ คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และคุณกลายเป็นคนที่มีอิสระ independent รักตัวเองในแบบที่เป็นตัวเองจริงๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะความสามารถของคุณคือความสามารถให้อภัย จากการให้อภัยตัวเองก่อน แล้วก็ให้อภัยเขาได้สำเร็จ เพราะหากเรายังให้อภัยไม่เขาคนนั้นไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับเราก็ตาม นั่นแสดงว่าเรายังไม่ได้ให้อภัยตัวเอง เช่นเดียวกันที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นนะ ทีนี้สิ่งที่คุณจะได้รับก็คืออะไร 7ถ้วย 1คทา สิ่งที่คุณจะได้รับต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณคู่ควรอย่างแท้จริง เหมือนว่าคุณเสียสละ เหมือนว่าคุณปล่อยวาง เหมือนว่าคุณยอม เหมือนว่าคุณนั้นเป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายเป็นนางเอกอะไร แต่แท้ที่จริงแล้วคุณนั่นแหละเป็นฝ่ายชนะ และจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรแก่การเป็นคุณ คุณจะได้รับอะไร 6เหรียญ 6เหรียญ รักแท้ รักแท้ที่มันเป็นความเมตตาจริงๆ Empress นี่คือสิ่งที่คุณเป็น Empress คนที่ยืนหนึ่งในหัวใจ คนที่มีพื้นที่ในหัวใจของเขาอย่างที่ผู้อื่นไม่สามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปแม้แต่จะส่องได้ว่าตรงนั้นในหัวใจของเขาคือตรงไหน คุณคือเจ้าของทั้งหมดตรงนั้น The Empress นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับคู่ควรกับสิ่งที่เป็นคุณอย่างแท้จริงเลยนะคะ ทีนี้มาดูเอฟเปิดไพ่อนาคตให้ได้ว่า <laughs> ได้อะไรนะคะ ราชินีถือไม้เท้าจากการที่คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองโดย ไม่เอาเวลาไปเสีย ไม่เสียเวลาแล้วกับเรื่องโกรธชัง เกลียดชัง โกรธแค้น ผิดหวัง เสียใจ ต่ำต้อย ด้อยค่า ไม่รักตัวเอง ไม่ใช่หนทางที่คุณควรเดินควรไป สิ่งที่คุณทำก็มีแต่ความเบิกบานในหัวใจ 6ถ้วย มีแต่ความเมตตาและสิ่งที่คุณจะมอบให้กับเขา ก็มีแต่ความรักเท่านั้นนะคะ ความรักเท่านั้น ความเข้าใจในตัวตนของเขา ยึดเอาไว้เพียงสิ่งนี้ 1ดาบ เอฟอ่านตามไพ่เลยนะคะนี่ มาแบบไหน เอฟอ่านแบบนั้นเลย ยึดเอาไว้เพียงสิ่งเดียว 1ดาบ สิ่งที่คุณควรยึดเอาไว้เพียงสิ่งเดียวคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มานะคะ ไพ่ของเทพ Hermit นะ The Hermit The Hermit คือคนที่ได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ ทุกอย่างสั่งสมให้ท่านได้เรียนรู้ ให้ท่านได้พบเจอสิ่งที่ควรรู้ นั่นคือคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้เป็น ของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับจากการที่คุณกลายเป็นคนนั้น คนที่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งมาถึงคุณนั้น ไม่ใช่โชคร้าย ไม่ใช่วิบากกรรม ไม่ใช่ความชั่วช้า ไม่ใช่ความ ล้มเหลวในชีวิต อันใดเลย เป็นความโชคดีของชะตากรรมนี้ ส่งมาให้คุณได้เป็นคุณอย่างแท้จริง เพราะหากคุณไม่ผ่านการกระบวนการเรียนรู้นั้นและเอาชนะมันไปให้ได้ คุณจะไม่มีทางได้กลายเป็นคนคนนี้ คนคนนี้ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดนะ ไม่ได้เกิดมาผุดออกมาเด้งออกมาแล้วเป็นได้เลยนะ เกิดจากการฝึกฝน กระบวนการฝึกฝนทางสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจ และสามารถปลดเปลื้องในสิ่งที่ควร ปลดเปลื้องออกไปได้นะคะ นั่นแหละ ทีนี้มาดูซิว่ากองล้อแห่งโชคชะตาอยากจะบอกว่าอะไร คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองนะคะ สามไม้เท้าเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเอง ด้วยความเบิกบานในหัวใจนะ ป้องกันต่อไปนี้อย่าได้หวาดกลัว ความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกไม่ดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองอีกเลย ตั้งธงเอาไว้เลยว่า 1 คทา ตั้งธงเอาไว้เลยว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะคงอยู่ ฉันจะตั้งอยู่ในความเป็นฉันที่ฉันควรเป็น Tower ขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ มันไม่มีทางที่เราจะห้ามเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับเรา นะคะ ไม่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นมา ตลอดเวลา แต่สิ่งที่ยังคงมั่นคงที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ยืนพื้นก็คือตัวตนของเรานี่แหละนะคะ ไม่ใช่การร้องขอบนบานศาลกล่าวว่าไม่ให้สิ่งร้ายกาจใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่การขอร้องร้องขอให้ชีวิตของตัวเองนั้นพัฒนา ทั้งในเรื่องของจิตใจ จิตวิญญาณ สภาวะอารมณ์ ให้ฉันมีความสุขได้ทุกสถานการณ์ ให้ฉันสามารถจัดการได้ในทุกๆสถานการณ์ คุณดู The Empress ขึ้นมา2ใบ ความเป็นตัวคุณนะ แล้วก็ The Hierophant โปรดไว้วางใจเถิด ต่อไปนี้สิ่งที่ฉันจะส่งมาให้เธอ จะเป็นในสิ่งที่เธอคู่ควรอย่างที่สุด เธอต้องการแบบไหน คนคนนี้ เขาไม่ได้ไม่เคยรักเธอ เขาไม่ใช่คนที่ไม่คู่ควรกับเธอนะ เขาคู่ควรกับเธอ แต่ว่า โชคชะตาจะไม่ให้เธอในตอนที่ เธอยังเป็นคนแบบเดิม นะคะ ที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนา ถ้าเธอได้ สิ่งนั้นไปในตอนที่เธอยังไม่รู้อะไรเลย ฉันนั่นเกรงว่าความโชคร้ายที่จะบังเกิดกับเธอในอนาคตนั้น มันจะร้ายกาจยิ่งกว่านี้ซะอีก เพราะฉะนั้น เรียนรู้ซะก่อน แล้วจึงค่อย รักกันนะคะ มันเป็นอย่างนั้น STF อ่านได้จากไพ่นะ เจ็บขาเหลือเกิน <laughs> ทีนี้เอฟเปิดไพ่ของ Spirit Animal ได้ ไพ่ของอีกา Crow Spirit Co-create with Spirit จัดการร่วมกับจิตวิญญาณนะคะ สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับจิตวิญญาณ คุณรู้ไหมว่าอันที่จริงคุณไม่ได้ทำอะไรโดย เป็นเรื่องเหตุบังเอิญ เหตุการณ์บังเอิญน่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่จิตวิญญาณของคุณนั้น ได้สร้างสรรค์เอาไว้เพื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว ถ้าคุณผ่านไปได้ คุณจะรู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินที่ฉันนั้น ได้เจอเหตุการณ์ พบผ่านเหตุการณ์นี้นะคะ และไพ่ของ Wisdom of Love บอกว่า Appreciate this moment โปรดจงกตัญญูต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ต่อโมเมนต์นี้ จงชื่นชมเถิด จงชื่นชมและกตัญญูต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ คุณจะได้เติบโต และได้ เจอกับความรักแท้ โปรดจงชื่นชม เพราะสิ่งที่คุณเป็นในอดีต ไม่อาจที่จะทำให้คุณได้มองเห็นรักแท้ได้ คุณก็จะแค่จับคู่กัน แล้วก็อยู่กันไปอย่างนั้น แล้วก็รอดูซิว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่วิ่งเข้ามาชนกระทบคุณให้แตกซ่านกระเซ็นอะไรอย่างนั้นอีกนะคะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปเพื่อให้คุณพัฒนาตัวเองและ ได้พบเจอกับความรักแท้ มันไม่ได้ส่งมาโดยเสียเปล่า มันไม่ได้ส่งมาโดยสูญเปล่า หากจำเป็นจะต้องเจออะไร ได้โปรดอธิษฐาน ตั้งจิตเอาไว้ให้มั่นว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นนั้น ขอให้ตัวข้าพเจ้านี้ได้ ค้นพบสิ่งที่สูงค่าล้ำค่ามากขึ้นกว่านั้น ขอให้ตัวข้าพเจ้านี้ได้เข้าใจกับความรักแท้ ได้รับรู้ถึงความรักแท้ ได้มีรักแท้ และได้มอบความรักแท้นั้นให้กับคนผู้เป็นที่รักด้วยเถิดนะคะ นั่นแหละ ทีนี้มาดู ซิว่ายูนิคอร์นอยากจะบอกอะไร เพื่อนๆชาว ธาตุน้ำบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำต้องรู้อะไรจากยูนิคอร์นบ้าง Polarity กระแสไฟฟ้าหากคุณไม่เจอความมืดมันก็ไม่มีความสว่างหรอกค่ะ หากคุณไม่เคยเจออุปสรรคใดๆในความรักเลย ไม่อาจ ที่คุณจะเข้าใจในความรักแท้ได้ รักแท้นั้นไม่ได้เกิดมาจากการที่เราเฝ้ารอคอยหรือร้องขอจากใครนะคะ มันเกิดจากเราได้เข้าใจมันก่อนว่ามันคืออะไร ตัวเราเองนี้ต้องมีมันก่อนเราถึงจะสามารถมองเห็นมันในตัวผู้อื่นด้วย ความรัก แท้นั้นเกิดขึ้นจากตัวเราเองก่อนที่เรามี มอบให้ต่อผู้อื่นนั้น แล้ว เราถึงจะได้รับสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน อยากให้ผู้อื่นทำสิ่งใดให้เรา เราต้องทำให้เขาก่อน ไม่สามารถที่จะพร่ำพรรณนา คร่ำครวญขอสิ่งนั้นจากผู้อื่นได้ก่อนหรอกค่ะ แบบนั้น มันหมดหวังนะ ถ้าจะเฝ้าตามหาเช่นนั้นนะคะ แต่การที่เราเป็นคนที่มีก่อน แล้วเราก็ส่งมันออกไปนั้นค่อยมีความหวังหน่อยว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ ทีนี้มาดูต่อสิ ไซเคิลวงกลมที่เกิดขึ้นเป็นแต่เพียงเรื่องราวที่จะเข้ามาสร้างความรักแท้ให้กับคุณนะคะ เป็นวงกลมที่มันเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตว่ารักแท้นั้นคืออะไร balance ขึ้นมาอีกแล้ว เพื่อปรับสมดุล คุณอาจจะเคยเฝ้าพรรณนาร้องขออธิษฐานถึงว่าอยากจะได้เจอกับความรักแท้ รู้ไหม คุณนั้นมีผลบุญผลกุศลในตัวเองอย่างมากมาย แรงอธิษฐานนี้จึงส่งผลให้คุณจะได้รับแล้วในชาตินี้ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความดีงาม แต่เพราะว่าคุณนั้นมีความดีงามในหัวใจมากมายเหลือเกิน บุญกุศลที่คุณทำมาตั้งแต่ชาติไหนๆนั้น มันมีมากจนกระทั่งจะต้องส่งผลให้คุณได้รู้ได้เห็นในชาตินี้ จะได้รับเลยในชาตินี้นี่แหละ จากเหตุการณ์ที่ส่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ดูนางฟ้าบ้างว่านางฟ้าอยากบอกอะไรบ้างคะ กับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำ แสดงว่าถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาแสดงว่าชาวธาตุน้ำต้องผ่านเรื่องราวอะไรโหดๆมาแน่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ายิ่งเจออย่างนี้แล้วคุณปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความทุกข์ระทม การเป็นเหยื่อ การคิดว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายถูกทำร้าย อะไรงั้น เป็นฝ่ายโชคร้ายได้ อะไรงั้น คุณยิ่งไปถึงจุดมุ่งหมายของความรักได้เร็วกว่าคนอื่นอย่างแน่นอน มันเป็นทางลัดสำหรับคุณ เป็นไซเคิลที่เป็นทางลัดสำหรับคุณให้คุณได้ไปถึงก่อนคนผู้อื่นนะคะ ไปถึงแล้วจะได้กลับมาบอกผู้อื่นได้ด้วยว่ามันเป็นอย่างไร <laughs> Finances and Career ทำไมถึงมีเรื่องการเงินขึ้นมาเกี่ยวพันกับเรื่องของสภาวะการเงินของคุณและเขาจัดการเรื่องการเงินด้วยนะ มันยังไม่พร้อมณเวลานี้ที่จะมีกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันพันธนาการมันพัวพันกันไปหมด ไม่ใช่แค่เรื่องของ การตามหารักแท้อย่างเดียว การตามหารักแท้นี้จะต้องเสริมใยของความมั่นคงทางด้านเรื่องฐานะความมั่นคงของชีวิตด้วยนะคะ ถ้าณเวลานี้เป็นการแยกจากเพื่อสร้างสถานะทางการเงิน คุณอาจจะสังเกตว่าคุณแยกตัวออกมาและคุณได้มาทำอะไรต่างๆมากมายที่มันมั่นคงขึ้น นั่นแหละมันอาจจะเป็น ความเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ และเขาอาจจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อกลับมาหาคุณ เพราะหากคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้ว เขาก็ไม่อาจที่จะกลับมาแบบเดิมได้ เขาก็จำเป็นจะต้องทำอะไรที่ เขาสามารถภาคภูมิใจในตัวเขา และสามารถทำให้คุณได้ชื่นชมในตัวของเขาได้เช่นกันนะคะ มันจึงจะเป็นการ balance สมดุลกันทั้งสองคน Let go of control issue และไม่ต้องไปควบคุมสถานการณ์อะไรในครั้งนี้เลยนะคะ เพราะมันจะเป็นไปในแบบที่ควรเป็นเอง ถ้าคุณเป็น The Empress ไพ่ขึ้นมาบอกว่าไว้วางใจเถิดนะ ไว้วางใจเถิดนะ จากนี้ต่อไปสิ่งที่เธอจะได้รับนั้น มันจะคู่ควรกับความเป็นเธออย่างแน่นอน เธอไม่ต้องกังวลใดๆเลย Let go of control issue ไม่ต้องพยายามควบคุมอะไรเลยนะ เป็นในแบบที่ เธอต้องเป็นก็พอ นั่นคือ พัฒนาตัวเองและรักตัวเองอย่างถึงที่สุดนะคะ ดูแลตัวเองอย่างถึงที่สุดให้เหมือนกับคนรักของตัวเองดูแลเรานะ Retreat ที่เป็นเพียงการถอยหลังชั่วคราวนะคะ ใต้สำรับคือ Trust โปรดไว้วางใจ โปรดเชื่อมั่น โปรดไว้วางใจ โปรดเชื่อมั่นในสถานการณ์ครั้งนี้ เพราะว่าในอนาคตมันจะนำทางคุณไปสู่ความรักแท้ นี่คือการถอยหลังเพื่อให้ต่างฝ่ายได้จัดการกับความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง คุณไม่ต้องควบคุมอะไรทั้งนั้น เพราะมันเป็นการถอยหลังเพียงชั่วคราว มันเป็นในเรื่องของวิบากกรรมอะไรด้วย ไซเคิล มันอาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละฝ่ายแต่ละคนมีวิบากกรรมที่ต้องแยกย้ายกันชำระสะสาง วิบากกรรมที่เขาต้องรับ และวิบากกรรมที่คุณต้องรับนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ก่อร่วมกันมา มันเป็นการแยกกันไปทำ และบางทีหากคุณ move on ไปแล้วคุณไปได้ดี นั่นแสดงว่าดวงคุณกำลังขึ้นในตอนนี้ แต่ของเขาหากสิ่งที่เขาแยกจากคุณไปแล้วเขารู้สึกว่าทุกข์ระทมหม่นหมองนั่นลงไป นั่นแสดงว่า เขาต้องชดใช้สิ่งนั้นให้เสร็จก่อน จึงจะได้อยู่กับคุณนะคะ และคุณโปรดรู้เอาไว้ ในหัวใจเขาไม่เคยเลยที่จะถอนสมอ ความรักที่มีต่อคุณออกไปจากหัวใจของเขาได้ นี่คือไพ่ที่ปรากฏขึ้น เขารักคุณเสมอ เสมอมาตลอดไป คุณยังคงมีพื้นที่ในหัวใจ ได้แบบที่ผู้อื่นผู้ใดไม่สามารถที่จะเปิดประตูเข้าไปส่องดูว่าตรงนั้นมันคืออะไรนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกคน และชื่นชมอยู่เสมอกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กตัญญูอยู่เสมอ อย่าโทษฟ้าโทษดินนะคะ อย่าโทษทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าพร่ำพรรณนากล่าวโทษสิ่งใดๆเลย ให้ชื่นชม ให้กตัญญูรู้คุณกับสถานการณ์นี้ เพราะเมื่ออนาคตที่รอคอยมาถึง ไพ่อนาคตที่เอฟเปิดได้ เพราะเมื่ออนาคตที่คุณรอคอยนั้นมาถึง คุณจะรู้สึกว่าแสนโชคดีเหลือเกินที่ฉันต้องเจอเรื่องราวที่สาหัสสากรรจ์ที่เปลี่ยนแปลงตัวฉันให้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ เพราะมันทำให้ฉันได้ค้นพบความสุข ความโสมนัสเหลือเกินตลอดชีพที่เหลืออยู่ของฉันณเวลานี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำทุกคนสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เท่านี้นะคะ มีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลย มีความสุขทั่วๆทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า